อันนี้เวลา1 ทุ่มตรงเลยนะ ก็มาเลาะหาเขียดอยู่ เพื่อจะ อันนี้เราถึงริมเดิมแล้วยัง ฮะ
นี่แหละจะไปที่แกบอกว่าปลามันวุบวุบวุบ
อยู่ฝั่งไหน
มาฝั่งนี้
ริมนู้นเหรอ โอ้นู้นกันนานนู้น
ปลามันอยู่ริมทุ่งนายืนตรงนั้นแหละ
ใส่มากก็งงนะ
ไม่งงหรอกเดี๋ยววนไป
นู่นโอ้โห เวลาทุ่มตรงนะตะวันยังไม่ตกดินนะครับดูเลยนู่นเมฆ
อยู่ตรงนั้นเลยนะ
เป็นไง นี่ไงเบ็ด
ก็เพิ่งปักลง
อ้าวเหรอ
ปลามันฮุบฝั่งนี้ใช่ไหม
ไหนแล้วผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
เนี่ยที่แกยืนอยู่เนี่ยแกว่ามันฮุบอยู่แบบนี้ เรายืนอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้
จำไม่ได้แล้วเนี่ยมางงแล้วเนี่ย รถจอดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ คนละฝั่งนู้นเลยดิ
มันก็อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมพาไป อยู่นั่นแหละนะไม่ต้องตามมานะ
ฮะ
อยู่นั่นแหละ
ไปไหนหา มันใช่เหรอใช่ตรงนี้หรือ
ใช่นี่แหละทางมัน
ที่แกปักยาไว้ตรงไหน
นู่นไป
ใช่หรือวะ เดินไปเดินมางงรถจะอยู่ตรงไหนเนี่ย นู่นไฟทางนะ โอ้โหนี่แมงอะไร เยอะมาก
เขียดนี่แหละไอ้เขียดนี่แหละ
เขียดนี่แหละจะมีไหมใช่ไหม ใช้ตีเอาหรือเปล่า
ตีอะไรก็ได้ให้แต่มันได้
บอก
ปกติครับผมมากับยายแววผมจะซื้อเนื้อมาเลยนะ เนื้อหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่บอกอ่ะ ที่บ้านก็มี
มีเหมือนกันแต่ผม มากับตะคำมัน แกไม่ให้เอามาไง มันลำบากหารวม กัน
อืม
เขาถือเขา
อ๋อใช่บางคนเขาก็ถือนะ
ว่าจะ ซื้อขนมมาที่สำคัญว่าจะเอาไอ้นั่นมากินบอกว่าเอามานะ
บางคนก็ถือ
เอาแต่พริกเกลือชูรสมา
นี่เวลาทุ่มตรงนะครับ
แกก็เอาไอ้นั่นผม ไปด้วยนะ
เดี๋ยวรถจะอยู่ตรงไหน
ฮะ
รถ
นู่น นู่นนู่นนู่น พุ่มนู่น
ที่เราเดินมายายทีแรกตรงไหน
นี่ถึงแล้วนี่
เนี่ยเสียงป่าเนี่ยในน้ำเนี่ยมันมีน้ำนะเนี่ย
ฝั่งไหนฝั่งนี้
เนี่ย
หรือมันปักไม่ได้แบบนี้
ก็ บ้านผมจะปักกันอย่างเงี้ย
มันได้อยู่แต่มัน จะหาทางอมอยู่ ผมก็ปัก ได้ยินเสียงมันสวบอยู่ใช่ไหม
แต่หลังหาเขียดเนี่ยหายาก เนาะ
ในบ่อนี่แหละ
ต้องไปหาจับเขียดกัน
จับตรงน้ำแห้ง
เหยื่อ โอ้ตะวันยังไม่ยอมตกจริงๆ